ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่มีสัตว์ต่างๆ มาสร้างบ้านอาศัยกันอยู่มากมาย สัตว์ทุกๆ ตัวจะต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ มีเพียงเจ้าลูกหมูตัวเดียวเท่านั้นที่ไม่มีใครอยากจะคบด้วย เนื่องมาจากนิสัยที่ชอบโวยวายของมันนั่นเอง
โอ้ยหมวกฉันหายไปไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนนะ สงสัยจะต้องมีคนแอบเข้ามาขโมยแน่ๆเลย สงสัยจะต้องเป็นฝีมือของเจ้ากระต่ายข้างบ้านเราแน่ๆเลย เดี๋ยวเถอะเจ้ากระต่าย ฉันจะเข้าไปลุยให้เละเลย เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
ใครน่ะ ใครมาโวยวายอะไรน่ะ
ก็เปิดประตูสิ
อ๋อ เจ้าลูกหมูนี่เอง มีอะไรอีกล่ะ เธอเนี่ยมีปัญหาทุกวันเลยนะ
นี่อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ เธอขโมยหมวกใบโปรดของฉันไปใช่ไหม เอามาคืนซะดีๆเถอะ
อะไรกัน หมวกอะไรของเธออีกล่ะ เจ้าหมูอ้วนจอมโวยวาย
เธอนี่แย่จริงๆเลยนะ เมื่อวานก็ขโมยรองเท้าของฉัน วันนี้ยังมาขโมยหมวกอีก
นี่อย่ามากล่าวหาฉันนะ บอกแล้วไงว่าไม่รู้เรื่อง จะต้องให้พูดกี่ครั้งกี่หนนะ เธอถึงจะเข้าใจ น่ารำคาญจริงๆ
เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่ฝีมือของกระต่ายอ่ะ ก็ต้องเป็นฝีมือของเจ้าหมีนะสิ ใช่แล้ว ต้องเป็นฝีมือของเจ้าหมีแน่เลย งั้นเรารีบไปที่บ้านของเจ้าหมีดีกว่า เจ้าหมี เจ้าหมี เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เปิดแล้วสิ
เฮ้ยใครน่ะมาโวยวายอะไรตั้งแต่เช้าอีกแล้วเจ้าลูกหมู
นี่เธอเอาหมวกของฉันมาหรือเปล่าอ่ะ เอามาคืนดีๆนะ
จะให้บอกกี่ครั้งกี่หนนะว่าไม่มีใครอยากได้ของของเธอหรอกกลับไปหาที่บ้านของเธอสิมันอาจจะที่บ้านของเธอไปหาดูดีๆสิแล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าเพื่อนๆน่ะเขาเบื่อนิสัยชอบโวยวายของเธอกันหมดแล้ว
ถ้าเบื่อก็ไปอยู่ที่อื่นสิ ดีเหมือนกัน ฉันจะได้อยู่คนเดียว จะได้ไม่มีใครมาแอบขโมยของของฉันอีก ไปเลย ไปกันให้หมดเลย รวมทั้งเจ้าเลยนะ เจ้าหมีขี้ขโมย
งั้นก็ดีเชิญไปอยู่คนเดียวเถอะฉันจะไปชวนเพื่อนๆให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไปเลย ชิวชิว โอ้ย อุ้ยเสื้อหนาวของฉันหายไปไหนอีกเนี่ย ต้องมีใครมาแอบขโมยอีกแน่ๆเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม ชอบมาขโมยของของหมูน้อยกันจังเลยนะ ต้องเป็นเจ้ากระต่ายแน่ๆเลย เดี๋ยวจะต้องไปจัดการสักหน่อย เจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเอาเสื้อหนาวของฉันมาคืนนะเจ้ากระต่ายเอ๊ะ ทำไมเงียบจัง อ๋อ รู้แล้ว คงจะไปรวมกันอยู่ที่บ้านของเจ้าหมีละสิ ดีแหละฉันจะได้จัดการสักทีเดียวเลย เจ้าหมีเจ้าหมีเจ้ากระต่ายออกมาเดี๋ยวนี้นะ เอาเสื้อเอารองเท้าหมวกไม้ปิงปองของฉันมาคืนให้หมดเลยแน่จริงออกมาสิออกมา เจ้าหมีเจ้ากระต่ายออกมาสิ เอ๊ะ ทำไมมันเงียบจังเลยเนี่ย สงสัยคงจะไม่กล้าออกมาละสิ เชอะกลับบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวไว้เย็นๆนะจะมาใหม่
เมื่อเจ้าลูกหมูไม่เจอใคร มันจึงเดินกลับมาที่บ้านของมัน
เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยนะไม่รู้เจ้าพวกนั้นมันหายไปไหนกันหมดดูไปดูมาบ้านของเราก็เริ่มรกแล้วนะ วันนี้ว่างๆจัดบ้านดีกว่า บอกว่ารักจักกะนิดจักกะนิด little big girl little เอ๊ะ มีอะไรซุกอยู่ใต้เตียงน่ะ ไหนลองเอาไม้เขี่ยออกมาดูดีกว่า เอ๊ะอะไรน่ะ เออ ออกมาสิ เฮ้ยนี่มันรองเท้าของเรานี่แล้วก็หมวกเสื้อหนาวไม้ปิงปองนี่มันของทั้งหมดของเราที่หายไปนี่นา มันมาอยู่ใต้นี้ได้ไงกันน่ะ อ๋อรู้แล้วต้องเป็นตอนที่จัดบ้านเมื่อครั้งก่อนแน่เลยตอนนั้นเรารีบเราก็เลยยัดของไว้ใต้เตียงเธอเอ้ยเราไม่น่าไปโวยวายเจ้าหมีเจ้ากระต่ายและคนอื่นๆเลยตายล่ะ ว่าพวกเขาไปตั้งเยอะเลยทำยังไงดีล่ะ งั้นเราไปขอโทษพวกเขาดีกว่านะ เจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายเปิดประตูสิเจ้ากระต่ายไปไหนน่ะ งั้นไปขอโทษเจ้าหมีก่อนก็ได้ เจ้าหมีเจ้าหมีเปิดประตูหน่อย เฮ้ยนี่ก็ไม่อยู่อีกงั้นลองไปบ้านเจ้ากวางดีกว่า กวางเจ้ากวางเปิดประตูทีสิ เฮ้ย นี่ฉันไม่ได้มาว่าพวกเธอหรอกฉันจะมาขอโทษเปิดทีสิไปอยู่ไหนกันหมดนะ
ลูกหมูเดินเคาะประตูบ้านคนโน้นคนนี้ แต่ไม่พบใครเลย จนกระทั่งพลบค่ำ
หายไปไหนกันหมดนะ ดูสิเงียบเหงาจังเลย พวกเธอหายไปไหนกันนะ เออ จริงสิ เจ้าหมีบอกว่ามันจะชวนเพื่อนๆย้ายไปอยู่ที่อื่นนี่นา โธ่ทิ้งฉันไปหมดเลยแล้วฉันจะอยู่คนเดียวได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่น่าโวยวายกล่าวหาเพื่อนๆเลย
สำนึกแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าลูกหมูจอมโวยวาย
เจ้ากระต่าย เจ้าหมี เจ้ากวาง เจ้าเป็ดน้อย พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ
ก็บ้านของเราอยู่ที่นี่นี่นา แล้วเราจะไปไหนล่ะเจ้าลูกหมูจอมโวยวาย
พวกเธอหายโกรธฉันแล้วใช่ไหม
เราไม่ได้โกรธเธอหรอก เพียงแต่เราอยากจะฝึกนิสัยเธอสมัยน่ะ
ขอโทษทีนะ ฉันไม่น่าโวยวายกล่าวหาพวกเธอว่าเธอขโมยของของฉันเลย จริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันอยู่ใต้เตียงนอนของฉันเอง เพียงแต่ฉันนะหามันไม่เจอเท่านั้นแหละ ฉันก็เลยคิดว่าพวกเธอขโมยของฉันไป
คราวหน้านะก่อนจะโวยวายว่าใครก็ควรดูให้ดีก่อนเข้าใจไหมล่ะคราวเนี้ย หมีให้อภัยก็ได้
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ต่อไปเนี้ยนะ ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วล่ะ ฉันสัญญา พวกเธออย่าทิ้งฉันไปไหนอีกนะ อยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆเลย
ถ้าเธอเป็นเพื่อนที่ดีของเรา แล้วเราจะทิ้งเธอไปได้ยังไงล่ะเจ้าลูกหมู
ขอโทษนะ ที่ฉันทำตัวไม่ดีกับพวกเธอน่ะ
ไม่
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 เป็นไร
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 หรอก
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 ลูกหมู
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 ถึงยังไงยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อนย่อมอภัยให้เพื่อนได้เสมอล่ะ
ขอบใจนะ
จากนั้นมาสัตว์ทุกตัวก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเจ้าลูกหมูจอมโวยวายก็เลิกนิสัยโวยวาย แต่กลับกลายเป็นลูกหมูที่แสนดีและน่ารักของเพื่อนๆ